เนี่ยเราจะใช้พลังในการบล็อกด้วยซึ่งมันอาจจะรีไม่ทันในการที่จะแบบตีลูกบอลไง
ฉันจะตีใส่ไอ้นี่
ไปยังไง
อ้าว
อ้าว
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มาแล้วครับผมเปิดก่อนได้เปรียบฮะแป้งเปิดแล้วส่งกลับไปให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ชาโมนะคะพี่ชาโมส่งกลับไปให้คนธรรมดาและคนธรรมดาตายไปหนึ่งคนฮะตอนนี้พี่กิตเอาต้นไม้เข้ามาทุบลูกบอลฉันอยู่ตรงนี้ฉันเฉยๆจุ๊บแจงได้บอลฮะแล้วก็ส่งต่อไปพี่ชาโมพี่ชาโมกับคนธรรมดากำลังตอบโต้กันอยู่แล้วพี่กิตได้มันอะไรอ่ะนั่นนายทำอะไร
โอ้โห ฉันตาย
ได้มาวนที่ฉันทำไม
ล่อลูกบอลล่อลูกบอลล่อลูกบอลอยู่
เฮ้ ยลูกบอลมาหาฉันแล้วว้าว
ออกไปสล็อต
อย่า ฉันลองหนเดียวปะจะฮู
เฮ้ยล่องหนว่ะล่องหนหนีลูกบอล
ไปไหนวะโอ้ยเด้งกลับ
บามาดามาดูบามาดามาดูเป็นไงเป็นไงเป็นไง
น่ะ
เจ๋งจัด
เจ๋งแจ๋วสุดจ้าป่ะเฮ้ยล่องหนอย่างนานอ่ะเพื่อนล่องหนนานมาก
เออ
มันล่องหนไปนานพอสมควรเลยนะคะแทบเหมือนฉันไม่ได้อยู่ในฉากแล้วเอาฉันกลับมาละ
เอากลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ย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 มีคนชาร์จพลังครับ
เฮ้
กะว่าเขาจะใช้พลังทีเผลอแบบนี้แล้วพี่ไม้อะไรนะกลางบาเรียอะไรวะโอ้โหแล้วตี
เอาไปโดนใครอ่ะ
โดนอยู่ข้างบน
โดนตัวที่อยู่ข้างบน
โอ้โหมีคนข้างบนตายฮะ ตอนนี้พลังงานของทุกคนยังคงเหลือล้นนะคะพี่ไม้ทำการตีไปให้คนธรรมดาครับคนธรรมดาตีไปให้พี่กิตพี่กิตตีมาให้หนูหนูตีไปให้พี่กิตพี่กิตตีมาให้หนูหนูตีไปให้พี่กิตพี่กิตตีไปให้พี่ไม้
กดดันกดดัน ว้า
อ๋อพี่ไม้ตาย
พี่แตก
กำลังโดดเล่นอยู่
เฮ้ยจัมโบ้ชาร์จพลัง
พี่โมตอนนี้เขากำลังชาร์จพลังครับเขาชาร์จกลับไปให้พี่กิตครับพี่โมกับพี่กิตตีโต้กันตอนนี้เราต้องลุมคนธรรมดาลุมคนธรรมดาคนหนึ่ง
ยิง
อ้าวนั่น
เอา
เอา
เอ้า
พี่กิต
พี่กิตตาย
เหมือนพี่กิตออกจากขบวนการเราอะเราทำการหายตัวครับเพื่อไม่ให้เขาเป็นเป้าสายตาเรานะฮะ
กดช้าไปนิด
พี่โมกับคนธรรมดากำลังไล่ต้อนตีกันอยู่ครับผมนี่ฉันแค่ยืนเฉยๆแกก็ตายแล้วชาโมตุง
รถผู้
เอ้ยไม่จริง
เฮ้เฮ้เฮ้การตอบโต้แบบนี้ความเร็วเริ่มมาแล้วความเร็วเริ่มมามันชาร์จแล้วไงชาร์จแล้วไปโอ้โห
ไม่จริง ไม่จริง
stand off ครับผม
เอ้า
อยากสูตร
แทนตีเข้าไปให้พี่ชาโมตอนนี้ศึก
อ่ะ 1-1
แห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งศักดิ์ศรี
มา
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่คือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี
มีคำอื่นไหม
ครับไม่มี
นี่ไงกลายเป็นสีเลย
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
ตาย
ไงล่ะศักดิ์ศรี
กลายเป็นสีไปเลย
โยโย่
โอ้โหแต่ว่าพลังล่องหนนี่ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่ได้โดนฆ่าเป็นคนแรกๆไงอาจจะได้แบบเป็นคนท้ายๆได้
อ่า
<chuckles> มันเป็นเสื้อผ้าสุดอัปลักษณ์มากเลยนะแต่ละคนนี่แบบแต่งตัวประหลาดทั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยมีคนกระโดดขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยเขา จำ
super jump และจากนั้นอ้าววีวีวีนาย
อ้าว
เขาวิ่งหนี
เอ้า
เป็นไรรู้ไหม
ลูกบอล เขาวิ่งหนีลูกบอลอะ
โอ้คือฉันจะบอกว่าเวลาเรากระโดดใช่ไหมกระโดดขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้พลังในการบล็อกด้วยซึ่งมันอาจจะรีไม่ทันในการที่จะแบบตีลูกบอลไง
ฉันจะตีใส่ไอ้นี่
ไปยังไง
อ้าว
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 ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาละฮะตอนนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าฉันเนี่ยโดนทรายดูดไปแล้วเกือบครึ่งขาและฉันความสามารถของฉันคือฉันสามารถอยู่ในความมืดได้
มาเลยความมืดความมืด
นี่ ความมืดจะสามารถปกปิดและพรางตัวฉันได้ฮะ
ว้าว
ได้ไหมตอนนี้ทุกคนเห็นตัวฉันอยู่ป่ะ
เห็น
เห็นเด่นนี่ไง
โอเค
ตายเลย
เห็นด้วย เห็นเลยว่าแบบมีประจุ
เห็นเลยเห็นเต็มๆเลยอะ
เห็นเลยว่าแตก
ไฟฟ้าสีแดงๆขึ้นด้วย
<laughs> โคตรแย่อะ
พี่กิตที่ตั้งเยอะตั้งแยะยังอยู่ใกล้แจงเดี๋ยวโดนลูกบอลออกไป
พี่ไม่เห็นลูกแจงอยู่ข้างหลังเนาะ
เฮ้ยไอทหารเรือมันยังยืนนิ่งอยู่เลย เอามันหน่อยทหารเรือน่ะ
จัดไป
ส่งมาหลายรอบแล้ว
พี่ไม้สู้พี่ไม้สู้
ชาไร
เฮ้ยเปิดโลกคู่วะ
เนี่ย
เปิดโล่สู้
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำการสู้กันอย่างดุเดือดฉันขอเปิดพรีเมียมพลังระเบิดประทุนรกโอ้
เฮ้ย
ฉันได้เอฟเฟกต์เป็นเหมือนกับคล้ายๆ black hole มาทุกคน black hole เขียว
ก็คือเพื่อนโดนพอเพื่อนตายเนี่ยจะกลายเป็นแบ็คโฮล
เฮ้ย
ถูกต้องโอ้โห
เราแบ็คโฮนี้จะดูทุกคน
ว่าฉันอยากเดิน black hole นายจังเลยนะ ปากเธอก็เหมือน black hole เนี่ยฉันบอกเลยปากเชคอะ ฉันจะรอต่อสู้กับเธอนะเจ้าหัวหลิมได้เลยถ้าแน่จริงก็มา เอาละฮะเรามาดูการ
เอ้า
มันตีเบี่ยงอะไรไงมันรู้
แข่งขันกันต่อนะคะ การแข่งขันตอนนี้เหลืออยู่3คน4คนสุดท้ายแล้วนะคะคน
อ้าว
แย่แล้ว
ที่กาง barrier คือใครคนที่กาง barrier
ผม
ร
โป้เอา barrier มา
อกูดาวได้อยู่
จุ๊บแจงตีโต้กลับครับตีโต้กลับจุ๊บแจงยังคงเล็งที่จุดเดิมนะฮะจุ๊บแจงไม่ขยับไปไหนด้วยแล้วโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งคือ
มา
เห็นคนใกล้เห็นคนใกล้เลยแบบว่าเบี่ยงประเด็นนิดนึง จุ๊บแจงค่อยๆกระเดิบเข้าไปใกล้ๆฮะจับจังหวะดีๆจับจังหวะดีๆค่อยๆกระดึบ
เข้าไปเข้าไปแล้วบาเลียยัดมัน
กระดึบเข้าไปกระดึบเข้าไปอัด barrier อัด barrier มันไม่สามารถทำอะไรจุ๊บแจงได้แล้ว
โอ้
เอ้
เอ
โดนตีไปครับ
ย
อ
โอ้โห
โดนรุมโดนรุม
บอกเลยว่า barrier ทุกคนนี่คือแบบเจ๋งมากเพื่อน
ผมไม่มี
ฉันไม่เคยเห็นแบบพลังอะไรมันเจ๋งขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ยพี่กิตมีการแบบ blink นิดนึงเมื่อกี้ blink เห็นป่ะ
dash
ความสามารถของเขาคือมีการ dash โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ลืมกด
1-1แล้วว่ะ
เอาว่ะสู้กับจวบแจงแล้วว่ะ
จุ๊บแจงบอกอย่าให้ฉันได้ใช้ความสามารถที่แท้ทรู
อู้หู
อย่าเข้ามานะพี่กีด
เย้
อู้หู
จุ๊บแจงกับพี่กิต
ถ้าพี่กิดกล้า
อู้หู
สู้กันอย่างดุเดือดมากฮะตอนนี้ความดุเดือดนี่
บีบแล้วก็
บีบเข้าไปเลย
ระดับพลิก100 เมตร
โอ้
เอ้
เวอร์แล้ว
โห
ย
ยังไม่ทันภาคอะไรเลยจุ๊บแจงก็ชนะอีกแล้วอ่ะโอ้โหคนนี้นี่เขาเทพซ่าจริงๆฉันว่าเราเปลี่ยนทีมดีกว่าเป็น2ทีมป่ะเพื่อน
โอ้เจอพริก 100 เมตรอ่ะ
ได้เลย
ไม่เอาสี่
ตอนนี้เรา
จัดไป
ทีมไปเลย
จะมาเป็นทีมเพราะว่าเรารู้สึกว่า ความสามารถของพวกเรานี่มันเกินละมันเกินละมันเทพเกินไป ในห้องนี้ต้องได้เรียนรู้เกียรติศัพท์ของเราว่าเราจะสามารถ
ดูซิว่าใครอยู่ทีมใคร
ทำให้ทีมของเราชนะได้ไหมทีมน้ำเงิน
ฉันอยู่สีแดง
น้ำเงินเหมือนกัน
ผมก็แดง
น้ำเงินนะครับ
น้ำเงินมาน้ำเงินมา
น้ำงาเมิน
น้ำเงินสู้สู้อ่ะน้ำเงินสู้ตายน้ำเงินไว้ไรสู้ตายสู้สู้โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่าให้ฉันต้องเอาจริงเอ้ยอะไร
อ้าว
อ้าว
อะตาย
ทหารเรือ
น้ำเงินตายละ
อ้าวทหาร
น้ำเงินตายละ
ทหารเรือ
เรือโธ่
ให้ตายเถอะทหารเรือเทพมาโดยตลอดวันนี้
หนึ่งหนึ่งว่าเก่งจัง พอทีมแล้วพึ่งพาไม่ได้
นั่นน่ะดิ เอาละฮะ
เอา
ทางฝั่งสีแดงตีสีน้ำเงินไป2ตัวติดแล้วครับตอนนี้สีน้ำเงินโดนสีแดงลุมแบบลุมล้อมเลยฮะส่งมาเพื่อนฉันจัดการสีน้ำเงินเองสีน้ำเงินพี่ไม้ตีไปฮะตอบโต้ไปเรื่อยๆเฮ้ย
เอา เอาดิ
สวยพี่ไม้สวยพี่ไม้สวย
ฉันกลัวฉันกลัว ฉันบอกเลยว่าฉันไม่เห็นพิกัดเลยตอนนี้ฉันต้องมองแบบไกลๆมา
ห้า
เอ้า
แล้วอ้าวอะไรอ่ะ
เอา
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ใครนี่
โดนอะไรอ่ะ
อ้าวทีม
เฮ้ยทำไม สีน้ำเงินได้เหลือสองคนแล้วนี่
อ้าว
ตอนนี้สีน้ำเงิน
ทำไมอะ
ทีม
2 คนคนหนึ่งอยู่บนไฟธาตุไฟคือความร้อนแรง
ไปไหนอ่ะ
ก็คือนายใช่ไหม
สีแดงสีแดงช่วยกันปั่นลูกหน่อยอ้าว
อ้าว
อ่า <laughs> จมูกุง
ไม่เห็น
ยอดเยี่ยม
ดิชาโม
ฟาดเข้าไป
ไม่เห็น
ฟาดเข้าไป เออโอมกอมกอมกอมเนาะ
เอา ทำไมสีแดงเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไอ้ 2-2 พี่ไม้ 2-2พวกเรา
เราอุตส่าห์นำมาได้แล้วเชียว
เฮ้ย
นายอย่าลืมนะว่าพวกเรา
กลายเป็น 2-2ได้ไง
2-2ฝีมือของพวกเรามันร้ายกาจ
เฮ้ยเฮ้ย
ร้ายกาจแท้ ส่งไปให้จุ๊บแจงเลย
อ่า
เอ้ยจุ๊บแจง
เยี่ยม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 พี่ไม้
เหยื่อคนเดียวแล้วเธอคือสีแดงเพียงคนเดียวในนี้ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เธอคือสีแดงนะ
ลุมมันลุมมัน
ร้อนแรงเหรอร้อนแรงเหรอ
แล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดวะ
ร้อนแรงมากร้อนแรงมากเหรอร้อนแรงมากเหรอร้อนแรงมากเหรอ
เอาดิอะ
พี่ไม้ระวังมันมีมาเลยอ่ะ
<laughs> พี่ไม้มันก็มีบาเรียเหมือนกัน
นายเข้าไปใกล้ๆมันเลย
เอาว่ะ
นายเข้าไปใกล้ๆมันเลยถ้านายมีบาเรีย
ยังไม่
เพื่อน
การต่อสู้
มา
มันเหรอ
ระหว่างคนมีบาเรียว
อะไรกันเนี่ยพี่ไม้โอ้โหพึ่งพาไม่ได้เลยพึ่งพาไม่ได้เล
คูดาวไม่มี ฉันคูดาวไม่มีอยู่
ย
<laughs>
ให้ตายเถอะ
ฉันว่าเราเลิกเล่นทหารเรือมาเล่นจุ๊บแจงก่อนดีกว่า
ฉันคงต้องใช้สิ่งนี้กับพวกนายแล้วสินะภู
สิ่งไหน
อะไรอ่ะ
พลังแห่งการฟอสลูกบอล
ทู
เพื่อดึงดูดลูกบอลมาหาฉัน ฉันจะปกป้องพวกนายเอง
โอ้ยสี่
เหล่า
เฮ้ย
ดี
ทีม
ทหารเรือโอ้โห 4 ทีม
เฮ้ยสี่ทีมโอ้โห
สีเขียวกระจัดกระจายมาก
ใครเลือกวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยสีเหลืองมีสามคนใช่ไหม
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ยผมอยู่กับทหารเรือว่ะ
เอาละฮะตอนนี้ทางฝั่งของสีน้ำเงินส่งไปให้สีแดงและตบตายไป1 นะฮะ
เฮ้ย แป้งแป้งกับตะกิดอยู่สีเขียวทีมเดียวกันเรามีกันแค่สามคน
ใช่พี่กิต จัดไปพี่กิตไป
ผมไม่ยืนใกล้พวกคุณเอง
เอาละฮะ เราจะไม่ต้องมาตรงนี้
<laughs>
<laughs>
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะคอยดูฉันเป็น watchman
เฮ้ยเขาเปิดบาเรียนี่แบบยืนเฉยๆเลยอ่ะ
โอ้โหบาเรียเด้งรัว
เฮ้ย
คนที่เปิดบาเรียนี่คือแบบ
ใครว่ายืนเฉยๆผมก็กดเหมือนกันครับ
ฟินฟิน
ๆอ้าว
อ้าว
อ้าว
ไอ้ที่เหลืองตายอ่ะนั่นที่เหลืองนั้นเนี่ยมันขี้หรืออะไรอ่ะ
แป้ง แป้งเราเหลือสองคนแล้วนะ
ไป ปัง ตีเข้าแดงฮะแดงส่งไปเหลืองเหลืองส่งเขียวเหลืองส่งเขียวอ่ะเหลืองส่งเขียวพี่กิตฟอสครับพี่กิตฟอสแล้วตบไปไม่ได้นะครับผมโอ้โห
ชะโมชะโม
ผมตะกิดตายไปแล้ว
เอาตะกิดตายไปแล้วเหรอนั่นคือพี่โม่เหรอโอ้โหตัวมันเล็กๆฉัน
เออ ใช่
สีน้ำเงินตายนี่ฉันเป็นตัวแบกสีน้ำเงินอีกแล้วเหรอเนี่ย
มองไม่เห็น สีน้ำเงินตายไม่เท่าไหร่ฮะตอนนี้สีน้ำเงินจุ๊บแจงเอาต
ใช่
อ้าว
อ้าว
าย
ตัวแบกตัวแบกไปแล้ว
ตัวแบกตัวแบก
ตัวแบกตัวแบกว่ะตัว
ตัวแบก
รู้แล้วตัวแบกอะไรแบกศพเพื่อนกลับบ้านฉันมอง
แบก
ไม่ฉันไปก่อนให้เพื่อนแบกศพกลับบ้าน
ออกเลย โป๊ะ
แป้งแป้งทหารเรืออยู่หลังแป้ง
ว่าไง เนี่ยฉันเห็นอยู่ เราเก็บมันไว้ตีมันอันสุดท้ายดีกว่าเราค่อยๆเก็บทีละคนทีละคนฝั่งสีแดงมันมีสองอยู่พี่โมเราต้องจัดการมัน
น้ำเงินหมดแล้วอะ เหลืองก็หลองเหลืองก็สอง
เหลืองก็สอง
เหลืองก็หลอง
เราจะจัดการมันทีละคนทีละคน
พี่แป้งเหลืองบนเสาว่าเหลืองบนเสามันยืนเต้นอยู่หมันไส้เอาทหารเรือดิ
ได้
เออให้มันตีกันเองเลย
เฮ้ยเราก็จัดแดงก่อนค่อยๆจุ๊บแจงช้าๆมันได้พระเล่มงามอยู่แล้ว
เออพี่โมสวยพี่โมเอ้าตบ
ไปฮะไปฮะ
เอ้ย
ฉันจะใช้ขีดความสามารถของฉันในการดึงดูดลูกบอล
เอ้า
เอา
เข้ามาเอา
ไม่เห็น
อะไรอะ เฮ้ยมันตีเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ตีกลับ
เหลืองผมจะชนะแล้วว่ะ
การโต้กลับ
เหลืองผมเนี่ย
การโต้กลับครับ โต้กลับไปเรื่อยๆโต้กลับไปเรื่อยๆใช้ให้มันเสียจังหวะดึงดูดกลับม
สวยสวย
เอาละ 1-1-1นะตอนเนี้ย1-1-1
า นั่น โป๊ะตีเข้าไปฮะตอนนี้ทางฝั่งเหลืองมันยังมีลูกบอลอยู่เราโค้งฉลับโค้งไปหาแดงและเหลือเขียวเหลืองฮะเขียวเหลืองยังคง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
1-1 ครับผม
1-1 นะครับผม
พี่แป้งใช้ skill ได้ปะ
ฉันจะพยายามไม่เข้าใกล้มัน
มันเข้าใกล้
อย่าเข้าใกล้ฉันเอาไป
<laughs>
เอาไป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 ฉันอย่ายุ่งกับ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 ฉัน
<laughs> อะไรวะน่ะ
โอ้โห
โอ้
ดุเดือดกันจริงๆอ่ะ
เดือดมาก
วิถีโค้งแห่งชาบูชาบ
ผูมบอกแล้วเอามันก่อนอย่าไปปล่อยให้มันหนึ่งหนึ่ง
อ่า